เจ้าจำข่อยบ่ได้บ่เนี่ย เจ้านี่ ลูกเจ้านี่ ลูกพี่
กูก็บอกว่าอย่ามาห้าวใส่กู
ข่อยห้าวใส่เจ้าอีหยังอีกพ่อ
มึงอย่ามาห้าวใส่กูนะ มึงอย่ามาห้าวใส่กู
แม่นหยังกินนี่พ่อ เจ้าเป็นหยังกินนี่
มึงอย่ามาห้าวใส่กู มึงอย่ามาห้าวใส่กู
ข่อยห้าวใส่เจ้าอยู่ไสเอา
กูบอกมึงกี่ครั้งแล้ว
บอกอีหยังอีก
กูบอกมึงกี่ครั้งแล้ว มึงอย่ามาห้าวใส่กู
ห้าวใส่เจ้าหยังอยู่นี่ เจ้าเมาบ่นี่ ข่อยบ่ได้เมาหรอก ข่อยเมาหรอก ขนาดข่อยขาวแล้ว
บอกมึงหลายครั้งแล้วนะ
เมาบ่นี่ ทาแป้งใส่หัวนี่ เมาบ่ขาวนี่ ทาแป้งใส่หัวนี่
มันแป้งอะไร
ไม่หยัง
งอก
เอาสิ
ไม่ได้เมา แต่อย่ามาห้าวใส่กู
เอาแล้ว นี่ได้ปัวกับบาดนี้ละ มันเจ้าเป็นหยัง ข่อยขอถาม เจ้าเป็นหยัง ข่อยจะไปมาขาวมันจะบอกว่ากินนี่แหม
จะกินส้ม
จะกินส้มนี่แหม
กูบอกมึงกี่ครั้งแล้วนะ
แม่นหยัง
กูบอกมึงเลยนะ
แม่นหยัง
มึงมาห้าวใส่กูทำไม
ข่อยห้าวใส่เจ้าแต่ยามใด ข่อยก็มาเคี่ยนงัวแล้ว ข่อยก็เอาน้ำให้งัวกินแล้ว ข่อยก็สิไปหาบักขามมากิน ข่อยห้าวใส่เจ้ายามใด เจ้าข่อยให้เจ้าสะบอก
มึงอย่า มึงอย่า
โอ๊ย จะเป็นหยังดอกเว้ย
กูไม่เคยกลัวใครนะ
น้ำบ่ออกบ่อย่างนี้ คือจังศูนย์เถียนนี่ ไปพาไปส่ง
ให้ ออกยังไง มึงก็พากูไปเจอกะเทย ไอ้ห่าละ
อีหยังอีกกินนี่
กูเสียไปเท่าไหร่แล้ว กูบอกแล้วอย่ามาห้าวใส่กู
เอา ข่อยห้าวใส่เจ้าอีหยังพ่อ
มึงอย่า มึงอย่า
อย่าอีหยังอีก ข่อยขนาดแต่งอยู่นี่ ข่อยยังโสดอยู่เดี๋ยวนี้
มึงอย่า
นี่ก็อย่าจังไหนเนาะ ก็มาเป็นหยังล่ะ ตื่นสมาละจมโลด เฒ่ามาละ
กูบอกแล้ว มึงอย่ามาห้าวใส่กู กูบอกว่ามึงอย่ามาห้าวใส่กู
แม่นหยังอีกนี่พ่อ
เดี๋ยวมึงเจอซองกู
แม่นหยังอีกนี่
หน้าหนาวนี้กูไม่กลัวมึงหรอก เพราะว่ากูมีสปริงซอง มึงอย่ามาห้าวใส่กู กูมีสปริงซอง
ปืนบ่ได้นี่
กูมีสปริงซองอยู่แล้ว กูไม่กลัวมึง มึงอย่ามาห้าวใส่กู
เฮ็ดหยังก่อนเดี๋ยวนี้
กูทาขากู
ทาขาอีหยัง
เอ้า มันหายามหนาวมันห้าวนี่ มันห้าว มันห้าวนี่ มันห้าวนี่ กูทาขา นี่ นี่ มันห้าว เออ ขาห้าว
เอากี่จะไปด่าข่อยติ
ด่ามึงอยู่ไสหั่นนี่
เอ้า ก็ว่ามึงอย่ามาห้าวใส่กูนะแม่
กูเว้าไทยนะบ่ เออ โอ้ย กูซ้อมไว้ข้าวคนไปหาผู้สาว
อีหยังมึงอย่ามาห้าวใส่กู แปลว่าหยังบัดนี้
กับมันขามันห้าวเลยแม่
ขามันห้าว
เออ
โอ้ อ๋อ บอกว่าขาแตก
ขาแตกแล้ว เอาสปริงซองมาทา มันห้าว ขามันห้าว
อันซองๆ มันเป็นผู้ลูกซองติ
บ่แล้ว สปริงซองเลยไหม ครีมทาผิวสปริงซองเลยไหม
ขาห้าว
ขาห้าว
มึงอย่ามาห้าวใส่กูนะ
มึงอย่ามาห้าวใส่กูนะ กูไม่กลัวมึงแล้วน่ะนะ
โอ้ ข่อยว่ามันเจ้าเบาหวานขึ้นอยู่ได้ยังไง
โว้ย มึงก็เบิ่งได้แม่หรือยังกะไร
โอ้ บ่ได้เกี่ยวกันบ่
บ่ได้เกี่ยวกัน
ขาห้าว
ขามันห้าวยามหนาว
ก็เลยสิทาครีม
ก็เลยสิทาครีมนี่ เห็นบ่นี่
มึงอย่ามาห้าวใส่กูนะ
มึงอย่ามาห้าวใส่กูนะ กูไม่กลัวมึงนะ เพราะว่ากูมีสปริงซอง
ใส่บักขาม บักขาม
เฮ้ย บ่ฟังหน้าฟังหลัง
ว้าว จังได๋จังว่า มึงอย่ามาห้าวใส่กูนะ พะนะวะ
โอ้ย กูซ้อมเว้าไทยไว้
ก็บ่บอกมันจบ มึงอย่ามาห้าวใส่กูนะ ข่อยว่ามันเจ้าสิฆ่าข่อย
มึงคือว่าถามมันจบ
แต่เจ้าเว้าไทยเฮ็ดหยัง
กูซ้อมไว้บักห่า กูไปพ้อผู้สาว
โอ้ย คันเจ้าผู้สาวเว้าไทยปานนี้จะไปเอาหัวมัน เอาภาษาเว้าลาวนี่ละ
<laughs> กูว่าจะเป็นคนซาแล้วนะ
อย่ามาห้าวใส่กูนะ ว่าซั่น